โอ้ Graffix ลืมตา หน้าเหมือนใคร
ฮึ <laughs> ฮึเหมือนกัน
หน้าเหมือนใครนี่ Graffix หน้าเจ๊กหรือหน้าไทยนะ ลืมตาละลืมตาละ วับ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 
บอกลูกสิคะว่าเขาอยู่ที่ไหนนะ
Graffix ครับ Graffix อยู่โรงพยาบาลนะโรงพยาบาล khonkaen รามนะครับ
ออกมาแล้ว
Graffix เกิดตอน 8:28 น.
ไม่มีแล้วอุโมงค์มืดตื้อ
Graffix มานี่ตั้งแต่เที่ยงคืนเลย
46 36.9 อุณหภูมิดีอยู่นะคะเนี่ย